แจ้งความดำเนินคดีกับคนมีสีคนหนึ่ง นะเออนะในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ครับพฤติกรรมในการกระทำความผิดก็คือให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ครับ
นะครับหลายสำนัก ทำให้เข้าใจว่าแตงโมเนี่ยเป็นเด็กเอ็น
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เข้าใจว่าคุณกติกก็เหมือนกับเป็นคนจัดหาเด็กเอ็นไปให้กับผู้ชายคนหนึ่งบนโรงแรมหลักๆประมาณนี้
อืม ค่ะเป็น
คนมีสีคนนั้นเราสามารถบอกได้เลยไหมว่าเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องไปถามพนักงานสอบสวนดีกว่านะเออนะครับ
วันนี้ได้พบเจอคนมีสีคนนั้นไหม
เดินผ่านๆกันอืมนะครับ
อ่าอ่าเดินผ่านๆกัน
แต่เห็นก็มองมาข้างหลังอะไรต่างๆนะ
แต่เขาเขา
ค่ะค่ะ
เขาเหมือนพยายามขอพบคุณแม่แต่
อ่าคนคนมีสีคนนั้นพยายามเขามารอพบคุณแม่เขา
วันนี้เขาเหมือน
อ๋อเหรอคะ
อยากคุยเขาบอกจะมีความลับกับคุณแม่ความลับที่จะบอกคุณแม่สองคนคุณแม่อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
อ๋อ คุณแม่ไม่ทราบเลยว่าเขามารอนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ทราบเลยค่ะ
แล้วพบได้ไหมครับคุณแม่
เขาอยากขอพบคุณแม่ให้พบไหมคะ
เคยคุยกันครั้งหนึ่งที่เนี่ยแต่สัก
อืมอืม
สองสามอาทิตย์มาแล้ว
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะแกก็คุยอะไรของแกไปเรื่อยแหละ
ค่ะ
อืม
อะไรที่ทำให้แม่แบบทนไม่ไหวต้องมาแจ้งความดำเนินคดีเขาเนี่ยว่าเอ๊ะพูดใส่ร้ายลูกสาวเราพูดใส่ร้ายอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็ไปออกทีวีพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ
อาอย่างงี้
อืม
พูดพูดใส่ร้าย
ยังไง
พูดหลายครั้ง
ลูกสาวคุณแม่
หลายครั้ง
อา
พูดแบบ
มันมันหลายครั้ง
ออกรายการน่ะ
หลายครั้งใช่ไหม
อืมหลายครั้งหลาย
อืม
ครับ
ครั้ง
ก่อนมันทำให้น้องโมเสียหายถูกต้องไหมแม่
ใช่ แล้วคุณแม่ก็เสียหายด้วยนะ
อืม
ถ้าเขาอยากหวังดีกับเราจริงๆเขาหาเบอร์โทรศัพท์คุณแม่ก็ได้คุยกันดีๆก็ได้เขาก็ดูเรียบร้อยดีออก
ครับ ครับเห็นเห็นเขาพูดว่าจะแจ้งความกับทนายเดชาที่ไปพูดพาดพิงเขาทนายเดชามองยังไงฮะ
อืม
ก็ก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะ
ครับ
ท่านจะแจ้งความอะไรก็ให้ท่านไปคือผมเนี่ยตอนนี้มีคนขู่ฟ้องอยู่หลายรายนะ
ครับ
บางคนก็จะเอาสักเจ็ดคดีบางคนก็จะไปถอนใบอนุญาต
ครับ
อืม
นะเห็นจะมีอดีตทนายคุณแม่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้มี
ครับ
สสเต้ก็จะไป ถอดถอนอะไรต่างๆนะ
ครับ
อืม
คือโดนขู่เยอะ
ครับ
อืม
อย่างอย่างอย่างตัวสส
ตอนนี้ก็กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ครับย้อนไปที่สสเต้เขาถึงขั้นตอนนี้เขากำลังพูดพูดประมาณว่าจะขอตั้งศาลพระภูมิเป็นของแตงโมที่ท่าเรือคุณแม่มองยังไงกับ
คุณคุณแม่อนุญาตไหมล่ะ
ถึงขั้นเนี้ย อนุญาตไหมครับคุณแม่
อืม
ต้องไปไปตรงนั้นตรงนั้นนะคะเป็นศาสนาอิสลาม
ทนายกฤษณะกับ
ครับ
ครับ
ตรงท่าเรือนั้นเลยนะ
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็ถัดไปก็เป็นศาสนาพุทธมีวัดติดติดกันเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะคะเขาต้องไปขออนุญาตทางศาสนาอิสลามก่อน
ครับ ครับ มากราบไหว้ไหม
โอ้น้องโมศาสนาคริสต์นะคะ
ครับ
อืม
มันก็ มันคนละศาสนากันโดยสิ้นเชิงคงทำอะไรไม่ได้หรอก
แม่เห็น
อืม
ไม่ควรให้ทำใช่ไหมคะในในมุมมองของแม่มองว่าไม่ควรทำ
มันจะโอ้จะไปทำทำไมจะไปตั้งให้น้องเดี๋ยวเวลาหมดเวลา พอหมดโปรคุณก็หายไปแล้วให้น้องโมยืนอยู่คนเดียวเหรอ มันไม่ได้เนาะอย่าอย่าตั้งดีกว่า
อืม อืม
แม่เห็น
ทางท่านผู้บัญชาการก็บอกแล้วก็จะดำเนินคดีทุกคนนะครับก็อาจจะประมาณสักสิบคนอะไรไหมเนี่ยนะประมาณนี้
อืม ครับ
วันนี้กติกติกออกมารับทราบข้อกล่าวหา แล้วเขาบอกว่าเรื่องที่คุณแม่แจ้งที่ว่าทำลายหลักฐานลบรูปเขาบอกว่าลบเป็นภาพเก่าภาพเบลอ ภาพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี
ภาพที่ไม่สำคัญ
แล้วแต่เขาเลยค่ะภาพอะไรคุณแม่ก็ไม่ได้เห็นหรอก
อ่า
แล้วแต่เขาว่าเขา เจตนาเขาเป็นยังไง เวรกรรมใครทำไว้ก็เดี๋ยวได้รับกันเอง